ยังไม่ได้มาตักบาตรก็ให้ชุดนี้ออกก่อนนะครับ หลวงพ่ออยู่ก่อนนะครับ ให้ครบหน้าช้างทุกเชือกก่อนนะครับ นิมนต์หลวงพ่อให้ครบหน้าช้างทุกเชือก เชิญครับ นิมนต์ข้างหน้าเลยนะครับ
เพิ่นสิให้อันนั้นตัว
ที่มีบาตรครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ อยู่หน้าช้างนะครับ อยู่หน้าช้าง ยืนอยู่หน้าช้าง อยู่หน้าช้างก่อนนะครับ อยู่หน้าช้างก่อนนะครับ เอาอยู่ให้ ส่วนพวกเราอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้พระนะครับ เดี๋ยวภาพเราจะไม่สวย ให้พระคุณเจ้า พระเดชพระคุณเจ้าอยู่หน้าช้างก่อนนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ช้างนั่งลงนะครับ
จะรอถ่ายรูป
พร้อมกันนะครับ
นั่งลง
ทุกท่านนะครับที่มีโดยเฉพาะท่านสถาปนีนะครับ ประนมมือขึ้นนะครับ ประนมมือขึ้น มีสังฆทานที่เราจะถวายนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปัจจัยของข้าพเจ้า ได้มาโดยบริสุทธิ์ใจ ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระพุทธ ถวายแด่พระธรรม น้อมนำตักบาตรพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบในสิ่งที่ต้องการ และปรารถนา ในเบื้องหน้านี้เทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ ทุกท่าน ให้ไปอยู่ข้างๆ ช้าง อยู่ข้างช้างกับควาญช้าง อย่าเพิ่งไป ให้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะแน่นกันนะครับ ช้างตัวหนึ่งให้ไปอยู่ข้างๆ นะคะ ให้ไปอยู่
นุ่งเลย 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 นุ่งซ้อนกันเลยแม่ นุ่งซ้อนเลย
เชิญท่าน ผอ. นะครับ การท่องเที่ยว ทีละชุดนะครับ เชิญครับ เชิญครับ ผู้ว่าการท่องเที่ยวนะครับ แห่งประเทศไทย เชิญครับ หลวงพ่อที่อยู่ข้างหน้าต้องอยู่ข้างหน้านะครับ ต้องอยู่ข้างหน้า หลวงพ่ออยู่ข้างหน้าช้างอย่างเดียวนะครับ
บ่ต้องนั่งก็ได้ยืนเอาก็ได้ละมั้ง
ให้พี่น้อง ตักบาตรอยู่ข้างๆช้างนะครับ อย่าอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวถ่ายภาพไม่สวยนะครับ
เอานอนอย่างเอา
ภาพได้ยังครับ เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับ ตัวไหนทำได้ก็ตักไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องถือสังฆทานทุกคน ให้ไปอยู่ข้างช้างอย่างเดียวอย่าอยู่ข้างหน้า เพราะพระสงฆ์จะอยู่ข้างหน้ารับ การตักบาตรจากช้างอย่างเดียว นะครับ เข้าใจนะครับทุกท่านคอยทยอยไปเรื่อยๆนะครับ ไปอยู่ด้านหลังช้างยิ่งดีนะครับ อยู่ข้างหลังช้าง ครับเดี๋ยวยื่นให้ช้าง เอาของขวัญยื่นให้งวงช้าง ไม่ใช่ให้เราไปตักบาตรกับพระสงฆ์นะครับ ให้เรายื่นของแห้งอาหารแห้ง อยู่ข้างๆช้างยื่นให้งวงช้าง ยื่นให้งวงช้างอย่างเดียวนะครับ เชิญไปอยู่ข้างหลังเลยครับ เชิญไปอยู่ข้างหลังนะครับ เชิญไปอยู่ข้างหลัง
เอานี่
นะครับ เดี๋ยวจะได้เก็บภาพสวยๆไม่งั้น จะไม่เห็นภาพนะครับฉะนั้นจะไม่เห็นภาพ หลวงพ่อพระเดชพระคุณเจ้านะครับ ที่รับแล้วก็ทยอยกลับเดี๋ยววนมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววนมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตรบ่ครับ เอาบ่ให้รางวัล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยัง
ยังมีสังฆทานที่จะให้ท่านบูชานะครับ
โทษโทษมันอยู่ใกล้ๆก็ได้ ขอบคุณครับ
พี่น้อง บางบัวแสนทราย ชาวช้างทุกท่านนะครับ ช่วยเก็บด้วยนะครับ ช่วยเก็บ หน้าโต๊ะ หน้าโต๊ะเลยนะครับ ท่านใดที่จะบูชาต่อนะครับ เชิญด้านหน้าเลยนะครับ บูชาต่อได้เลยนะครับ สังฆทานที่ เราตักบาตรแล้ว พระคุณเจ้าเวียนไปเรื่อยๆนะครับเวียนวนไปเรื่อยๆนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้วนไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ใส่บาตรอยู่วัดป่าจ้า
แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับ
อยากกินขนม
พี่น้องให้ไปอยู่ข้างหลังช้างจะ
เอาเจ้าใส่บาตรของเขาก่อน
มีความปลอดภัยที่สุดนะครับ มีความปลอดภัยที่สุด
เอา
ให้อยู่ข้างๆช้างอย่างเดียว
นี่เอาของเขาใส่ก่อน
นะครับ พระคุณเจ้าทยอยเข้าไปเรื่อยๆนะครับทยอยไปเรื่อยๆพี่น้องอยู่ข้างๆช้างนะครับ
ได้เลยค่ะ
อย่าไปอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวเราเก็บภาพไม่ได้ ช่วงเราถวาย อาหารแห้งให้กับช้าง
มาเลยครับ มาเลย มานี่เลยครับ มาเลยครับ มาเลยครับ มาเลยครับ
วันนี้ด้วยความปรารถนาดีนะครับ เรามีผอ.การท่องเที่ยวประจำจังหวัดสุรินทร์ เราบุรีรัมย์นะครับ มาร่วมงานอย่างคับคั่ง วันนี้มีชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นโซ่เป็นภูไทย
น่ารักมากเลยนะคะน่ารักมากค่ะใส่บาตรนะคะ
เป็นขมุยเขมรกุยลาว
ใส่บาตรด้วยกันนะคะ
เราก็มาตักบาตรช้าง หาที่ไหนไม่ได้นะครับหนึ่งเดียวในโลก
เออเก่ง
นะครับ พยายามออกห่างๆด้วยนะครับคุณแม่
อยาก อยากอยากอยาก
พยายามห่างๆพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่บิณฑบาตด้วยนะครับ ให้อยู่ข้างๆช้างจะปลอดภัยที่สุดนะครับ จะปลอดภัยที่สุด
อ่ะเจ็บเจ็บเจ็บ
ท่านใดที่อยากจะตักบาตรร่วม ท่านใดที่อยากจะตักบาตรร่วมเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าพระสงฆ์ยังบิณฑบาตเรื่อยๆ ก็มาบูชาอาหารแห้งได้ที่นี่นะครับ ตามกำลัง
ไปหันไป
เรามีโต๊ะ
คือ
นะครับ
อ่ะ
เรามีโต๊ะที่จะวางนะครับ
เอาเอา
ก็
ช่วยกัน
ซอยกันซอยกันเลย
เออ
เชิญนะครับ เรามีอาหารแห้งให้ท่านบูชาตามกำลัง
ฮะอ่ะอ่ะ
เชิญนะครับ ทุกท่านที่ยังไม่ได้ตักบาตรนะครับ
เอาเลยครับถวายเลยครับถวายเลยครับ
ตักบาตรไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องด่วนนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ ตามที่เราตั้งใจไว้ว่าจากวันนี้ จะได้มีกุศลอันแรงกล้า มาวัดป่าเจียงได้ตักบาตรพระสงฆ์กับช้าง ด้วยบุญบารมีอันสูงส่ง ด้วยบุญบารมีที่เกิดกับท่านนะครับ วันนี้สิ่งใดที่ปรารถนาพุทธังขอให้โชคดีธัมมังขอให้มั่งมี
ตัวใดก็ได้ค่ะตัวใดก็ได้ค่ะ
สังฆังขอให้โชคดี ครอบครัวมีความสุข มั่งคั่งร่ำรวยร่ำรวย ทุกท่านนะครับ ที่ได้ตักบาตรวันนี้นะครับ
คนเยอะมากเลย
สุขีสุขขังสตังมีใช้
เยอะมากค่ะ
อย่าได้ขาดไม้ขาดมือทุกทุกคน ได้ทำบุญกับช้างตักบาตรพระสงฆ์กับพญาช้างสารทุกทุกเชือก เป็นบุญบารมีที่ได้ส่งใจให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์
คนก็หลายหลาย
เต็มก่อนค่ะ
หามึงยืนบ่ได้
เชิญนะครับ บูชาได้นะครับ มีอาหารแห้งให้ท่านบูชาไปเรื่อยๆนะครับเป็นบุญที่ท่านได้ทำบุญกับช้าง ได้ทำบุญกับวัดที่มีพระสงฆ์หมู่ใหญ่ได้บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งไม่ว่าจะเป็นผ้าจีวรผ้าไตร ทุกสิ่งทุกอย่างก็ร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีนะครับ สุขใดที่ล้ำเกิด
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นพุ่นน่ะ
สุขใดที่ล้ำเลิศ
ยืนหลงอยู่
ประเสริฐกับความตั้งใจที่ได้ตั้งใจมาตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามาสู่วัดป่าเจีย
น้ำลายก็เหงย
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจ
น้ำลายกระเงย
ทุกอย่ามาลั่นกลาย ขอให้สุขกายสบายใจทุกทุกท่าน ทุกอย่าได้มาพาน มารอย่าได้มาผจญ
เก่ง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 โอ้ยหลานเก่งมาก
ขอให้เป็นคนที่มีความสุขี มีพลานามัยที่สมบูรณ์พูนผลทุกทุกท่าน
เก่งมากเลยนะคะลูกสาว
สุขใดที่ล้ำเลิศสุขใดที่ประเสริฐ เกิดกับผู้ที่มี จิตใจอันเป็นกุศล ตักบาตรพระสงฆ์กับช้างหมู่ใหญ่วันนี้ ขอให้บุญบารมีพญาช้างทุกเชือก
หลวงพ่อไปแล้ว ผู้เด็กผู้หนุ่ม
พญาช้างทุกนามทุกยุคทุกสมัยคู่บารมีพระเจ้าแผ่นดิน ขอให้พี่น้องทุกท่าน หมดสิ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ หมดสิ้นจากคำว่าทุกข์คำว่าโศกคำว่าโรคคำว่าภัยขอให้หายไป
เอิ้นหลวงพ่อมากครับหลวงพ่อบ่มา
ขอให้พญาช้างทุกเชือกที่ได้ตักบาตรพระสงฆ์วันนี้ ส่งบุญกำลังใจ
อาจารย์มาก่อนครับ รออาจารย์มาก่อน
ให้กับทุกท่าน ประสบคำว่า
มาบ่เนี่ย
โชคดี
หลวงพ่อหายหมดแล้ว
มีพลานามัยที่สมบูรณ์พูนผล ด้วยราชด้วยยศ บารมี สูงส่ง ทุกทุกท่านทุกทุกคนทุกทุกนาม สวยมากครับสวยมากทุกท่านครับ ทำบุญแล้วย่อมมีบุญอันประเสริฐ ทำบุญแล้ว ย่อมมีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ กับช้างในคราวครั้งนี้ ทุกทุกท่านทุกทุกคน นะครับหาบุญใดจะมีอย่างขนาดนี้ คงไม่เจออีกแล้วท่าน วันนี้เรามาวัดป่าเจียง เรามาทำบุญกับช้างตักบาตรพระสงฆ์ ด้วยบุญบารมีอันยิ่งใหญ่
ขมุนพระมา
เกรียงไกรสู่สายฟ้า สู่พระสุธา อันความยิ่งใหญ่ตรงนี้ก็จะส่งผลไปถึงครอบครัวไปถึงวงตระกูล ไปถึงยศถาบรรดาศักดิ์ที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องทุกๆท่าน ให้อำนวยพร ให้อำนวยความสุข ให้อำนวย ผลประโยชน์ที่ประกอบกิจการงานใดๆทั้งสิ้นก็คงจะประสบความสำเร็จทุกๆท่าน ผู้ใดที่ทำบุญกับช้าง ย่อมมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่เหมือนกับช้าง ผู้บารมีพระเจ้าแผ่นดินทุกยุคทุกสมัย ก่อนสิ้น ยุคของ สมเด็จพระ
หลวงพ่อบ่มีหมองถือแล้ว อาจารย์เพิ่นบ่มีหมองถือแล้ว
วันนี้เราได้เห็นว่าเราตักบาตรกับช้างแล้วเหมือนเราได้เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์
เอาถุงให้เพิ่นเด้อท่านี้ เอาถุงให้อาจารย์เด้อท่านี้
แล้วเราได้ตักบาตรหนึ่งเดียวในโลกคือวัดป่าอาเจียงทุกท่านสาธุดังๆครับ
เอาถุงให้อาจารย์
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิบุญใดที่ได้สร้างบุญใดที่ได้ทำวันนี้ขอจะต้อนย้อนกลับไปถึงครอบครัว ไปถึงวงตระกูล ครับท่านใดที่จะบูชา นะครับ เกี่ยวกับสังฆทานอาหารแห้งเชิญบูชาได้นะครับตามกำลังนะครับท่านใดที่มาตามหลังเชิญบนโต๊ะนะครับมีบาตรให้ท่าน ได้ถวายจตุปัจจัยเป็นกำลังใจให้กับพ่อช้างแม่ช้างทุกเชือก
แต่ว่าพระอาจารย์หายหมด
นะครับเชิญนะครับ
แต่ว่าคนจะมาใส่บาตรหลายอยู่แต่ว่าพระอาจารย์หายหมดแล้ว
บางคนว่า เรายังไม่ได้ตักบาตรช้างทุกเชือกเลยก็มาบูชาเพิ่มได้นะครับมาบูชาเพิ่มได้นะครับ
ขออนุญาต อนุโมทนาให้กับ คุณพรทิพย์ตั้งกีรติ นายกสมาคมกองทุนสวัสดิการเพื่อสตรีจังหวัดอยุธยา พร้อมด้วยชาวสมาชิกของสมาคม
แป้ง เบิดป๋องแล้วล่ะค่ะน้อง
กองทุนสวัสดิการเพื่อสตรีอยุธยา เป็นเจ้าภาพ นะ เป็นเจ้าภาพ
เจ้าก่อนเร็วเอ็กไม่เอ็กกัน
ช้าง
ขยับมาอีกขยับมาใกล้ๆ
สองตัวตัวละ 50,000
สาธุ
พร้อมด้วยคชมัจฉาอีก4ตัว
สาธุ
ตัวละ10,000 บาท รวมเป็น 40,000 บาท 140,000 บาท
สาธุ
อนุโมทนาท่านใดต้องการรูปเมื่อวานนี้ที่ถ่ายให้มารับได้ ตรงจุดถ่ายรูป ของดร.วรวุฒิแล้วก็รูปวันนี้ด้วยใครต้องการไปรับได้ทันที
หยัง
เจริญพร
กระเป๋า
พี่น้อง
เอา
ท่านใดที่จะสาธุทำบุญกับช้าง ทำบุญกับพญาช้างพญาช้างสาร
จักอีหยังเตยอีหยังดอกไปก็ได้
ทุกท่านนะครับ อนุโมทนาได้นะครับที่กองอำนวยการ เดี๋ยวให้พระเดชพระคุณพระอาจารย์มหา นะครับได้ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เป็นบุญที่ประเสริฐ เป็นบุญที่บังเกิดกับพี่น้องที่ได้ตั้งใจ จากสถานที่บ้านสู่ลานวัดลานธรรมลานบุญอันยิ่งใหญ่วัดป่าเจียงวันนี้
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ทุกท่านมีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาเบิกบาน
เอาบุญเอาบุญน้ำกันค่ะมาเอาบุญน้ำกัน
บอกถึงความสุขบอกถึงวงตระกูลที่มีอันล้ำค่าด้วยอันยิ่งใหญ่ด้วยกุศลอันล้ำเลิศประเสริฐด้วยบุญบารมีที่สร้างได้สร้างบุญกับช้างได้ตักบาตรกับพระสงฆ์กับอาหารในวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณทุกคน นะครับคนมีบุญเท่านั้นที่ได้มาตักบาตรกับพญาช้างทุกเชือกวันนี้นะครับ
เจ้าภาพ เจ้าภาพช่อฟ้าเจ้าภาพฉัตรเจ้าภาพทุกท่าน นะที่มีรายชื่อให้ท่านไปนั่งคอย ลงศาลประกรรม นะจะมีที่นั่งให้ท่านเพื่อท่านจะได้นั่งช้างตามลำดับ ไปเลย
นะครับ ประธานทุกท่านนะครับ ที่เราจองไว้ เชิญข้าง
ครับผมครับผม
หน้าประลัมพิธีนะครับ เดี๋ยวจะได้เชิญท่านขึ้นช้าง เพื่อรับขบวนแห่ขึ้นมาจากชุมชนมาสู่วัด มาสู่ลานบุญลานธรรมพญาช้างสารวันนี้ทุกๆท่านนะครับ เชิญนะครับ รายนามที่ท่านได้ลงไว้ อยากจะขึ้นช้าง อยากจะทำบุญ
นอนตัว
นะครับ วันนี้ทางคณะกรรมการจะได้เตรียมสถานที่ เตรียมช้างให้กับท่านทุกคนนะครับ เก็บภาพสวยๆ ถ่ายภาพพญาช้างทุกเชือกเข้าสู่ศาลาเอราวัณนะครับ เก็บเป็นภาพที่ระลึกอันสวยงามอันยิ่งใหญ่ครับ